อัปเกรด จัดการ Skibidi จัดการ Skibidi ตัวนี้ดีกว่า FC ตัวยงวันพีซก็ต้องโดน โอ้ หมุน DWI ไล หมุน DWI ไล ว้า เรียบร้อยแต่เป็นก็คลือ หมุนโอบ อ้าว ทำไมไม่ติด โอบ แล้วโบบ อ๋อปูมบับ ปูม โบ มา เกิดก็เกิดเกิดชาตินี้เป็นชาติลูฟี่ชาติหน้า ชาตินี้เป็นคนชาติหน้าเป็นลูฟี่ โอ้ แปะ ดับ อัพ หมัดยางยืดเกินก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 น ปอก อาบุกิกูดีกูดูกู อีซี่ easy จนเลอแตกเลย เกือบตกน้ำแล้ว ดิแวซี มันไม่มีปุ่มกาโดด ฟินแอนสตีล เอะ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  ฮัลโหลแอมบีเว ฟินแอนสตีล
ซีนอยู่ไหนอะซีน
ค้าง แหวค้าง ไปไหน ไปไหนโอ้